สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สาธุวันนี้ที่มา เสียงท้ายขอโชคขอลาภ บุญตานาตายะเสียงที่พุทธ องค์เทวาสิทธิ์ทั้งหลาย ลูกที่มาขอโชคขอลาภ ขอเลขธูป ตำลาวของวันที่ยี่สิบสอง กันยายนสองพันหกสิบแปดสาธุสาธุให้ได้โชคได้ลาภด้วยเถิดเด้อสาธุสาธุ ธูปนี่ออกมาแทงนั้นเด้อพี่น้อง แทนนะพี่น้องได้บาท พี่น้องได้แล้ว แทงหนึ่งออกมาแล้ว สาธุสาธุเด้อ ซุ่มลูกหลานแม่ยมนโชคครับซ่องน้อยๆ อย่าลืมกดติดตามแล้วครับพี่น้องเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ตำลาวยี่สิบสองกันยายนสองพันหกสิบแปดเป็นตำไทยนะครับต่อเลยอะไร โชคลาภ ขอตำลาววันวันนี้เราตำไทยนะ เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเนาะซ่องน้อยๆ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมันโชคมันมาน เพื่อได้โชคมันมาน เปรียบเทียบกับซ่องใหญ่เขาเจ้า มักกะจาดบ่มักกะผ่านไปนะครับเพื่อมันได้โชคได้ลาภ สาธุสาธุเด้อ โชคโชคมันมาน ตำลาวตำลาว จุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้องขอโชคขอลาภ ขอตำลาวตำลาวตำไทยเด้อยี่สิบสองพี่น้อง ขอตำลาวตำไทย ขอตำลาวเด้อวันนี้วันที่ยี่สิบสอง ที่วันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าเป็นวันจันทร์วันนี้ โชคเรามาแล้วเด้อสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภขอตำเล่าวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุ เทวาสิทธิ์ทั้งหลายคุณบิดรบรรดาบูญาตายายเทพประสิทธิ์ทองคำเล่าโลกมีโชกุ หัวศรีสุโธแม่ศรีเจ้าพุทุมา ผู้เขียนหลวงพ่อผู้ สาสิริสกุล ทั้งพระอินทร์พระพรหม องค์เทวดาฟ้าดินทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล องค์มหากษัตริย์ทุกองค์ ที่ล่วงลับไปแล้วองค์ปัจจุบันที่ล่วงลับไปแล้ว ขอพระรุณาขอโชคขอลาภขอตำเล่า ยี่สิบสอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุสาธุ ให้โชคให้มาเด้อ สาธุเด้อ สาธุสาธุ พี่น้อง ซุ่มลูกหลานแม่ยโมนำโชคนะครับ ส่องหน่อยๆเด้อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ชอบก็จัด ก็มันก็ผ่านมาได้ครับพี่น้อง ขอตำเล่าเด้อสาธุสาธุเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภ ส่องน้อยๆนะครับเบิ้งก็เปรียบเทียบกับส่องใหญ่ก็เจ้า ให้ได้โชคได้ลาภให้รับเงินรับทองให้ได้โชค นี่ค่าใส่ใจ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อ ให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ ให้โชคให้มัน โชคโชค วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปดครับหรือว่า ท่านจะเอาไปตำไทยนำก็ได้นะครับพี่น้อง แนวทางการเสี่ยงโชคนะครับเด้อให้มัน โชค แนวทางการเสี่ยงโชค ช่องน้อยๆครับพี่น้องเอ้ยเปรียบเทียบช่องใหญ่ก็จะเบิ่งเป็นแนวทาง ขอโชคขอลาภ วันนี้เป็นวันจันทร์ยี่สิบสองขอตำเล่า สาธุสาธุ โชคหมานเด้อ โชคขอลาภเด้อ หลวงปู่หลวงปู่ย่า เทพสิทธิ์ เอาพี่น้องเบิ่งไปเห็นไป เป็นแนวทางพี่น้อง เห็นเป็นศูนย์ ข้างบนเนาะครับพี่น้องเนาะ ตัวที่สองเบิ่งตัวที่สองมาแล้วครับกำลังลุ้น ปังเด้อปังเด้อสาธุ สู้ให้มัน ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ ยังยัง ปุริโสวาอิทิวา ทุเลหิวาสเวเปหิวา เถระสะ อานุภาเวนะ สทาโหติ ปิยังมะมะ ยังยัง ปุริโสวาอิทิวา ทุเลหิวาสเวเปหิวาเท รัสสะ อานุภาเวนะ โหติปิยังมะมะ ยังยังปุริโสวาอิทิวา ทุเลหิวาสติเพติวาเทระ อานุภาเวนะโหติปิยังมะมะ สาธุสาธุ ส่องหน่อยๆนะครับพี่น้องเอ้ยเปรียบเทียบส่องใหญ่ก็เจ้า แต่มันสูงมันหมา เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเลยครับ วันนี้เป็นวันพระเป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปด พี่น้องเสียไปทำได้ ถ้าวันนี้ขอทำละวันเด้อ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณศรีพระสุโธแม่ศรีเทพศรีโธมา ให้โชคให้หมาเลยเด้อ มีเงินมีเหลือทองใส่สอยเด้อ ขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อผู้ใดมาเบิ่งมาชมก็ได้ช่องน้อยๆเปรียบเทียบกับช่องก็ใหญ่ก็เจ้า เบิ่งก็เอาไปจาบ่เบิ่งก็เบิ่งผ่านๆไปซื่อๆนะครับพี่น้อง วันนี้วันจันทร์ก็ไปตำลาวก่อน หนึ่งตุลาไปแล้วครับวันนั้นก็เบิ่งไว้หนึ่งตุลาสอง ห้าหกแปด สาธุสาธุ โศกมันมัน เป็นศูนย์เป็นเก้า อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเห็นมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งมาแล้ว บังบังมานี่บังแน่นอนครับพี่น้อง สาธุสาธุมาแล้วพี่น้องเห็นใบบาเนี่ย โอ้บาเนี่ยพี่น้องเลย ตำเล่าตำเล่าโศกโศกมันมัน สาธุ นกห้องวางเลยวะพี่น้องฟัง มาหาเก้า เก้าศูนย์แล้วมันว่าเนาะพี่น้อง สาธุสาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทวดาฟ้าดินจมูกชั้นฟ้าจมหาชั้นดินเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหลาย องค์ปู่องค์ย่า สาธุเทพประสิทธิ์ต้องคำลังโยมปิสกุเด้อ องค์พระทั้งหลายที่อยู่ ให้โชคให้ลาภ พี่น้องบาท ห้าเก้าศูนย์เลยแหล้ว หักแล้วพี่น้องเลยบาทจัดจัดหนัก หาประตูครับ ห้าบาทสิบบาทนะพี่น้องเด้อ แนวทางการเสี่ยงโชคครับพี่น้อง พี่น้อง อ่ะว่านี่พี่น้อง สุขโศกมันผ่าน สุขหมานเด้อสาธุสาธุ ตำเล่าตำเล่าครับ ตำเล่าที่ยี่สิบสอง กันยายนสองห้าหกแปด สาธุสาธุ